คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมต้องขอบอกว่าโชว์ต่อไปนี้เนี่ยคือโชว์กลุ่มของความหวาดเสียว ซึ่งบางภาพเนี่ยผมจะบอกเลยว่าไม่สามารถนำมาออกอากาศได้ในตอนนั้น
ค่ะ คือตอนที่เราออกอากาศเนี่ยนะคะ ทีมงานก็จะเลือกถ่ายเป็นภาพกว้างๆ ดูรวมๆ ไกลๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นชัดเจน
เพราะว่า ใช่ เพราะเกรงว่าน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยจะไม่เข้าใจแล้วก็นำไปเลียนแบบในแบบผิดๆ
ใช่นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าโชว์หวาดเสียวที่เรานำมาในรายการท้าพิสูจน์ Return เนี่ยนะคะ เป็นโชว์ที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้จริงๆ
ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้าคนธรรมดาสามารถทำได้จะไม่เรียกว่าท้าพิสูจน์ Return
ใช่ อย่างโชว์ที่กลืนดาบ 17 นิ้ว ซึ่งจริงๆ การกลืนดาบเนี่ยนะคะ เป็นการแข่งขันระดับโลกด้วย
ครับ
ต้องได้รับการฝึกเท่านั้น คนธรรมดานี่ทำไม่ได้ด้วยนะ
ฮะ
นะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการที่เอาลมเอาน้ำออกตา น้ำนมออกตา
เวียดนามอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโชว์นี้ด้วยกันค่ะ
เขาจะมาโชว์อะไร เดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่า มา
เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอาจารย์หมูครับ
อาจารย์หมู อาจารย์หมูนี่มากระดาบวันนี้ต้องโชว์เกี่ยวกับดาบอย่างแน่นอน
ก็จะกลืนดาบเล่มนี้ความยาว 17 นิ้ว
พร้อมนะคะ ถ้าไม่ไหวยกมือบอกเราเราจะดึงดาบออกให้
เขาดึงเองดีกว่า
ดึงเองดีกว่านะคะ
ครับผม
อาจารย์หมูถ้าพร้อม เชิญค่ะ
หันหน้าทางเราเหรอ
วันนี้
เฮ้ย
ออกเวรแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ยมิดแล้วมิดแล้วมิดแล้ว
มาดูตอนที่เราถ่ายเป็นช็อตๆเราจะเห็นว่าเริ่มจากดาบเนี่ยนะฮะมาอยู่ตรงบริเวณลำคอคนไข้นะฮะแล้วค่อยๆเลื่อนลงดาบนี้ค่อยๆเลื่อนลงเข้าไปตรงกลางลำตัวจนกระทั่งเลยตำแหน่งที่เป็นกระบังลมจนเข้าไปในช่องท้องในที่สุด ลักษณะของดาบเนี่ยนะฮะอยู่ตรงกลางลำตัวคนไข้ด้านข้างเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าวัสดุเป็นดาบเนี่ยนะฮะจะอยู่ในกลางลำตัวคนไข้เลย
อีกหนึ่งโชว์ที่อยู่ในความทรงจำของเราก็คือมนุษย์พ่นน้ำจากตา ส่งตรงมาจากประเทศเวียดนามครับ
สวัสดีภาษาเวียดนามว่ายังไงคะคุณวุฒิ
ว่าอะไร
Xin chào ครับ
Xin chào
Xin chào
Xin chào Xin chào Xin chào
ไม่ได้ Xin chào Xin chào Xin chào อ่ะคุณสวนเหยียมีความสามารถพิเศษอะไรคะ
Có gì khả năng đặc biệt để show trong chương trình này?
Mình có cái khả năng đặc biệt này là độc nhất vô nhị ở đất nước Việt Nam.
หมออ๋อฉันว่าหมอต้องแปลได้ เขาพูดว่าอะไรคะหมอ
เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะอะไรนะอะไรอีกทีนะ
ยังครับยังครับ
เขายังไม่พูด
เขามีความสามารถคือ
ครับ
เขาดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็เหมือนกับเขา พยายามที่จะดันน้ำออกมาแล้วมันออกมาทางตา
เดี๋ยวก่อนจะไปดูน้ำพ่นออกมาจากตานะครับ เราจะมาโชว์สิ่งที่เขาเตรียมมาก่อนเป็นออเดิร์ฟ
เป็นทีละ step step ไป
ใช่ครับ
ฉะนั้นโชว์อันแรกต้องง่ายๆแน่เลยอ่ะคือโชว์อะไรคะ
คือโชว์ ใช้ตาเป่าลูกโป่ง เป็นไง
หมายถึงเป่าลูกโป่งทางไหนคะ
ใช้ตาเป่าลูกโป่ง
เป่าลูกโป่ง
ใช้ตาเป่าให้ยายเป่า
และยายล่ะ
ผมว่าแล้วทุกคนต้องเล่นมุกนี้
มุก5 บาท10 บาทไม่ต้องกระโจนแย่งกันเล่นขนาดนั้น โอเคสิ้นใหม่
ฮะ
สิ้นเหมย
แปลว่า
ขอเชิญ
อ๋อสิ้นเหมย
จะไปว่ายน้ำ
ไม่ใช่เยลยี่ห้ออะไรเรียกแป้เชียว
มันจะมีลมมาเยอะขนาดนั้น
จริงเหรอโอเค สิ้นเหมย
ค่อยๆนะเดี๋ยวลูกตาบุดออกมาอย่างนี้เลย
คือรายการเราก็ต้องการเรตติ้งอ่ะแต่ถ้าถึงขนาดตาหลุดก็ไม่ต้อง Oh my god Oh my god
ตา โอเค
ตายังอยู่นะคะ
ถามเขาได้ไหมคะตอนเป่า เนี่ยรู้สึก ดงเด้งดงเด้งดงเด้ง
เวียนหัวไหมมีอาการเวียนหัวไหม
Nó hồi lúc trước thì nó chóng mặt, nó hơi nhức đầu. Thì riết rồi mình uống thuốc riết rồi nó quen dần luôn.
อ๋อรู้สึกแวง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 
เขาบอกว่าครั้งแรกก็คืออย่างที่บอกนะฮะก็คือมีอาการวิงเวียนศีรษะเหมือนกันก็ใช้วิธีกินยาแล้วตอนหลังก็มันคุ้นเคยก็ไม่ต้องกินยาแล้ว
ขออนุญาตโชว์ต่อไปเลยค่ะ โอ๊ย น้ำแล้วไหลออกตาเนี่ย
มีครับ
จริงเหรอขอดูเลยได้ไหมไอ้กูกว่ากินกิกิปีดปีดปีดคุณหมอ
มีครับ นี่คือนม
นมออกตาไม่มีผลอะไรเหรอ
มันก็ขึ้นไปจริงๆแล้วมีนะ
เจอซิ
เพราะว่ามันเข้าปากใช่ไหมจริงๆทางปากเนี่ยอนาโตมีกายวิภาคปาก
ใช่
จมูกตาหูมันเชื่อมกันหมดเลย นี่เวลามันขึ้นไปเกิดมันเข้านมเนี่ยเกิดมันเข้าไปในโพรงไซนัสน่ะก็อักเสบ
แก้วนี่ดูแบบ ผ่านการใช้งานมาเยอะมาก
นี่เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้โชว์ประจำผมว่า
เขาล้างไหมอ่ะ
ล้างแหละ
น่าจะล้างมาจากเวียดนามนะครับ
เข้าตรงไหนอ่ะ
อยากเห็นตรงไหนครับ
เฮ้ยเอาเข้าจมูก
เพราะเข้าทางจมูก
เฮ้ย God
อ้าว
มันต่อตรง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
<laughs>
คือคุณเหมที่เราเอาโชว์มาเมื่อสักครู่นี้เป็นโชว์ที่ได้
ครับ
5 ดาวหมดเลยนะ
อือหือ
คุณคิดดูว่ารอบแรกเนี่ยเขายังโชว์ขนาดนี้ถ้าได้
อืม
return กลับมาแล้วชิง 100,000 บาทอ่ะพวกเขาจะหวาดเสียวมากขนาดไหน และเชื่อได้เลยว่าปี 2559 คุณผู้ชมค่ะรายการท้าพิสูจน์ Return ยังคงคัดสรรบุคคลที่มีความเก่งความแปลกความเจ๋งนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน รู้จักคนที่มีความแปลกๆ เก่งเจ๋งๆ แบบนี้ แนะนำมาที่แฟนเพจของท้าพิสูจน์ Return ได้เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เวทีนี้ต้อนรับคุณอย่างแน่นอนค่ะ
และขอฝากคุณผู้ชมนะครับในปี 2559 นี้แน่นอนครับรอบชิง 100,000 บาทจะกลับมาแต่จะตอนไหนนั้นติดตามชมท้าพิสูจน์ Return ทุกวันเสาร์เวลา 9:45 น.ทางช่อง 3 และช่อง 3 HD ช่อง 33 แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีอะไรให้พิสูจน์อีกเยอะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับเทปพิเศษต้อนรับปีใหม่ 2559 หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับสิ่งที่เราคัดสรรมาให้ในวันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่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  แต่แต่แต่
สวัสดีครับปีใหม่จะมีความหมายและก็เป็นประโยชน์กับเราอย่างยิ่งก็คือการตั้งปณิธานปีใหม่และก็ทำตามปณิธานที่ตั้งเอาไว้ยกตัวอย่างเช่นครับใช้จ่ายอย่างประหยัดเลิกเที่ยวกลางคืนเลิกบุหรี่เหล่านี้ครับจะทำให้ปีใหม่มีความหมาย
สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับปีใหม่ปีนี้เนี่ยขอให้แฟนๆรายการท้าพิสูจน์ Return ทุกๆคนเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะถ้าเรามีสุขภาพที่ดีอะไรหลายๆอย่างก็จะดีตามไปด้วยค่ะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเก่าๆเนี่ยทิ้งไว้ตั้งแต่ปีเก่าเลยค่ะพอเริ่มปีใหม่อะไรที่ยังไม่ได้ทำก็รีบๆทำกันนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านเลยนะครับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้คิดหวังสิ่งใดถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกคนนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยมีเงินมีทองใช้ไม่เดือดร้อนใดทั้งสิ้นเลยนะครับใครที่ตั้งใจทำอะไรก็เอาปีใหม่นี้แหละเป็นจุดตั้งต้นในการเริ่มต้นแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆรอบตัวมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีแล้วก็มีความสุขมากๆสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะเข้าสู่ปีลิงปีนี้นะคะขอให้เจอแต่ลิงจักจักรักจริงๆนะคะว้ายขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะมีโชคมีลาภความทุกข์ทิ้งไว้ปีเก่าค่ะปีนี้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ท้าพิสูจน์ Return
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แคร์กำลังถ่ายภาพประกอบ Summer Trick ตอนล่าสุดอยู่ เพื่อนๆ วันนี้ค่ะแคร์จะมารีวิวซาลาเปาให้ดูนะคะ อร่อยสุดๆเลย ฟินมากแคร์ให้ไปเลยค่ะ 5 กะโหลก